จมลงสู่ผืนทราย และกลับเข้าสู่ความเงียบงัน และชีวิตใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น ในสังสารวัฏแห่งชีวิตและความตาย มีแต่การลงโทษที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เมื่อความดีและความชั่วเสียสมดุล คำพิพากษาจะตามมาดุจเวรกรรม ไม่มีใครที่หนีพ้นได้ การต่อสู้ที่ไร้ค่าเฮ้อ ตัดสินความบาปและรักษากฎ ไม่ว่าเส้นทางนี้จะยากลำบากสักแค่ไหน ฉันก็จะเดินตามเส้นทางของมันไปจนสุดปลายทาง ด้วยร่างกายนี้จะแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้อง เฮ้อ เฮ้อ โย่ เชื่อ จนกระทั่งถึงวันที่ มนุษยชาติยืนหยัดอย่างไร้ที่ติ ใสสะอาด และไม่มีกรรมที่เป็นบาปอีกต่อไป